คือแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มันมีความหลากหลายทางทางทางวัฒนธรรมแล้วก็ทางธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ คนทำงานศิลปะที่อยู่ในแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ได้บันทึกภาพต่างๆหรือว่ามีแนวคิดมีแรงบันดาลใจต่างๆแล้วก็รวบรวมเพื่อมาแสดงงานในภายใต้งานหัวข้อว่า แม่ฮ่องสอนเล็กๆแต่สวยงามเพื่อเชื่อมกับกลุ่มอื่นๆอย่างเช่นว่าการแสดงงานนิทรรศการเนี่ยมันทำให้มองเห็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่และความงามอีกด้านหนึ่งผ่านงานศิลปะเป็นภาพวาดภาพเขียนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นเจตจำนงของคนที่ทำงานศิลปะที่นี้จริงๆเมืองที่มันมัน จริงๆทุกเมืองควรจะมีเพราะว่าเพราะว่าศิลปะมันเป็นเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของการเชื่อมระหว่างคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่แม้กระทั่งส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจต่างๆอะไรนะครับ ก็นี่เป็นที่มาของงานและและศิลปินในแม่ฮ่องสอนก็มีหลากหลาย คนมีวิธีการแต่ละอย่างนะครับที่มานำเสนอก็มีศิลปินที่ เข้าร่วมตอนนี้ประมาณแปดคนมีผลงานทั้งหมดก็หกสิบกว่าชิ้นนะครับนี่ถือว่าจะเป็นการเริ่มต้นเพื่อต่อไปในอนาคตอาจจะขยายงานเป็นพวก street art หรือว่าเป็น ในเชิงทำหอศิลป์เป็นสถาบันเรียนรู้ระหว่างคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าแล้วก็เก็บเก็บเรื่องราววัฒนธรรมประเพณีต่างๆของของเมืองอะไรนะครับนะครับลักษณะคล้ายๆกับเริ่มการสร้างซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นลักษณะก็เลยเชิญชวนพวกศิลปินทุกท่านอะไรเนี่ยมาเอาผลงานมาแสดงแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชนนะฮะจากองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลจังหวัดนะครับ งานนี้ก็ เปิดตั้งแต่วันที่หกมาแล้วฮะก็คือจัดแสดงผลงานทั้งหมด สองเดือนนะครับท่านก็สามารถเข้ามารับชมได้ทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดราชการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มที่ที่ร้านอาหาร นินตานะครับหน้าตลาดสด จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนทั่วไปหรือว่าน้องๆเยาวชนที่จะเข้าชมเป็นหมู่คณะก็สามารถแจ้งก็แจ้งเข้ามาแล้วก็มีศิลปินหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับผลงานก็สามารถที่จะเข้ามาบรรยายให้นะครับ